วันนี้นะกำไรวันนี้ได้มาประมาณ 8,100 อันนี้ระบบ 100% เลยจ้า ก็คือเป็นแม่บ้านค่ะพี่แต้มเป็นแม่บ้านขัดส้วมล้างห้องน้ำไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนเลยค่าแรงก็วันละ200 300ได้สูงสุดก็วันละ300เดือนละ 9,000 วันแรกที่มาเจอ Droppii เนี่ยก็คือบอกเลยว่าไม่มีตังค์แล้วก็ตัวเองก็ไม่สบายด้วยไปเลื่อนเจอบนอินเทอร์เน็ตได้แล้วมาบอกให้หนูโหลดแอปมากก็คือแบบไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะโดนหลอกไหมนู่นนั่นนี่นะคิดเยอะแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายลองทำดูได้กี่บาทกี่ตังค์ไม่รู้ทำควบคู่กับงานประจำ2เดือนแรกได้มาประมาณ 40,000 กว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยมันได้อย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยคิดแล้วแบบเฮ้ยตื่นเต้นเลยเนี่ยลาออกจากงานเลยตอนนั้นนะตอนนี้ก็ทำมา1 ปี 6 เดือนแล้วกำไรรวมทั้งหมดนะตอนนี้ก็ได้มาประมาณ2 ล้านกว่าแล้ว2 ล้าน 2แล้วนะคะแบบได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวเนี่ยชีวิตนี่ประเทศไทยยังไม่ทั่วเลยแต่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยมันเป็นอะไรที่แบบสำหรับแม่บ้านคนหนึ่งนะแค่เราได้ออกไปข้างนอกไปเที่ยวอะไรแบบที่มันเป็นตามต่างจังหวัดเราก็ดีใจแล้วแต่อันเนี้ยได้ไปต่างประเทศอะแล้วก็ได้ปลดหนี้ให้กับแม่หนูด้วยรักษาสวมทองได้ทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ25 บาทอยู่เดี๋ยวดู คือกำไรจาก Droppii โดนถามว่าหนูเก่งไหมพี่แต้มระบบเลยจ้ะ ไม่รู้จิ้มส่งอย่างเดียวเพราะว่ามีมาให้แล้ว1 2 3 4พี่แต้มบอกว่ามีนิ้วไหมน้องก็จิ้มส่งอย่างเดียวเลยก็คือไม่ได้เก่งนะคะบอกเลยว่าตื่นเต้นแบบไม่เคยได้เนาะเพราะว่าเราเป็นแม่บ้านเดือนนึงก็คือเดือนชวนเดือนมาตลอดคือดีใจที่ได้เจอ Droppii เนาะก็แบบถ้าไม่มี Droppii ทุกวันนี้หนูก็ต้องตื่นเช้าไปขัดส้วมเหมือนเดิมต้องตื่นตี 4 ตี 5ทุกๆวันอะไปทำงานแบบง่วงๆแบบนั้นทุกวันอะขอบคุณบอสเนาะขอบคุณระบบขอบคุณ Droppii นะดีใจขอบคุณนะคะพี่แต้ม